สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์นะครับเนาะ ก็สายๆวันอาทิตย์นะครับเนาะ สายๆถึงเที่ยงประมาณนี้ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่อง วันนี้เป็นของ วันนี้เป็นของเซียนทวีนะครับ เซียนทวี เซียนทวีให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ ที่ให้มานานนะครับเนาะ แต่ยังไม่มีเวลาลงคลิปนะครับ เซียนทวีงวดที่แล้วนะครับ ดูผลก่อน เลขตารางแม่นมากนะครับ เซียนทวีเข้าทุกงวดนะครับ เลขตาราง แทบทุกงวดก็ว่าได้นะครับ เลขตารางงวดที่แล้ว หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับ วิ่งบนล่างวิ่ง สองรองแปดนะครับเนาะ จับคู่ให้ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สอง หก สอง แปด หก แปด จะได้นะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยเราออก สองตัวล่าง สาม หนึ่ง สามตัวบนก็ ห้า ศูนย์ สี่ เซียนทวีไม่ได้จับ สาม หนึ่ง ให้นะครับเนาะ เซียนทวีว่าเลขออกยากหรือเปล่านะครับเนาะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เซียนทวีก็เลยไม่จับให้นะครับเนาะ แต่ชุดเต็มเซียนทวีมีมีแน่นอนนะครับ เพราะเซียนทวีจับไฟกันไปไฟกันมาแล้วก็ซื้อนะครับเนาะ แต่ก็จะหนักตัวที่คัดมาให้ เอฟ ซี นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้ เดี๋ยวลองถามเซียนทวีดูครับเนาะว่าถูกไหม แต่ผมว่าถูกแน่นอนนะครับ ดูแล้ว เลขตารางแม่นมากนะครับ เซียนทวีก็ย้ำนะครับว่าถ้าใครไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็จับคู่กันเองได้เลยนะครับ จับคู่ไฟกันไปไฟกันมาได้เลย ประมาณนี้ สามหนึ่งไม่จับให้ แต่จริงๆสามหนึ่งเลขออกยากครับ ออกยากมาก ผมจำไม่ได้เลยนะครับว่าออกล่าสุด วันไหน เดือนไหน ปีไหนยังจำไม่ได้ครับสามหนึ่งหนึ่งสามเนี่ย นานจริงๆ ใครมี ประวัติข้อมูลก็ลอง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ แต่ผมจำไม่ได้เลยครับ นานมาก สามหนึ่งหนึ่งสาม เป็นเลขที่ออกยากมากๆ ก็ออกไปแล้วนะครับเนาะ ออกไปแล้ว นี่แหละครับที่ผมเคยบอกเลข มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวนะครับเนาะ แต่ว่าจะมาจะมาออกงวดไหนแค่นั้นเราไม่รู้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวโทรหาเซียนทวีกันนะครับเนาะ งวดนี้มีตัวไหนบ้างให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ บ่ได้ฟังเสียงด่วนเลย <laughs> แต่พัดหวยออก
<laughs>
<laughs> เป็นไรครับ ถามข่าวเนี่ย เป็นไรงวดที่แล้ว
ได้อยู่ครับ นิดหน่อยครับ
อ๋อ ได้ตัวไหนครับ
เอหนึ่งสามครับไอ้สามหนึ่งนะ
โอ้ เลขในตารางผมว่าแล้วเขาทุกงวดเนาะเลขตารางไหมผิดหน่อยมากเลย
ครับ ครับ
สิบงวดเนี่ยต้องรู้จังไรก็รุดแค่งวดเดียวในตาราง เสียดายเนาะเลขหนึ่งสามสามหนึ่งมันออกยากเนาะบ่ได้เอามาเนาะเซียน
แม่นอยู่ครับ
จักปีแล้วเหรอ จำได้บ่
โอ้บ่ เป็นสองสามปีอยู่ส่วน
ผมว่าจังจังกว่านั้นนี่ผมว่าต้องไปไล่ข้อมูลเบิ่ง
เออ
เลขที่ออกยากมากเลขตัวนี้
เออ
ผมบ่ได้ดอกเลขก็เลขจังซี่ผมบ่ถือแล้ว <laughs>
<laughs>
แม่นผมคิดได้ผมก็ตัดถิ่มก่อนเซียน
อ่า
อืม สิบ่เด่นนำหมู่ทันที โอ้ดีใจนำครับถูกดีใจนำ
ครับผม
ได้ทุนได้ได้ทุนอยู่มั้งได้กำไรหน่อยหนึ่งอยู่มั้ง
ได้กำไรนิดหน่อยครับ
ยังดีแล้วครับดีกว่าขาดทุนผมนี่ขาดทุน <laughs> เอาไว้ไว้แก้ใหม่วันนี้หยุดเนาะครับเนาะ
ครับผมไม่มีหยุด
อืมครับผมขอแนวทางลงให้ เอฟ ซี นะครับเด้อ
ครับผมได้ครับ
วันนี้ เอาไม่เอาขึ้น
ครับ
ครับผมมีอย่างแน่ครับวันนี้
วันนี้ในตารางนี่ สามแปดสี่ครับ
สามแปดสี่
สองเจ็ดเก้าครับ
สองเจ็ดเก้า
ครับผม
ครับ
บนล่างเลยเน้น เจ็ดร่องสี่ครับ
วิ่งเจ็ดรองสี่
ครับผม
ครับ
สองตัวก็มีหกชุดครับ
ครับ
สองสี่
สองสี่
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเก้า
สองเก้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
ครับผมสองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับ
เน้นสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เก้าครับ
สี่เก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า สามคู่นะครับเนาะ
ครับ
ครับ
สามตัวก็มีหกชุดครับ
ครับผม
สองสี่เจ็ดครับ
สองสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเก้าครับ
สี่เจ็ดเก้า
สองสี่เก้าครับ
สองสี่เก้า
สองเจ็ดเก้าครับ
สองเจ็ดเก้า
สามเจ็ดสี่ครับ
สามเจ็ดสี่
แปดสองสามครับ
แปดสองสามครับ
ครับผม สามตัวก็เน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เน้นสองเจ็ดสี่ครับ
สองเจ็ดสี่
สี่เจ็ดเก้าครับ
สี่เจ็ดเก้า
สองสี่เก้าครับ
สองสี่เก้านะครับ
ครับผม
สามชุด สี่เก้าก็ออกยากคือกันเด้อเซียน
แม่นอยู่
แต่ว่าแต่สามหนึ่งยังออกได้เนาะมันสิเหลือหยังเนาะ
เออแม่น
<laughs> ตัวอย่างเฮ็ดให้เห็นอยู่แล้วแม่นบ่
<laughs>
อืม
ช่วง ไอ้นี่มันก็ออกอยู่นะในปีนี้สี่เก้าเก้าสี่อ่ะ
ออกไปแล้วทีหนึ่งแล้วแม่นบ่
เออออกแล้ว
ผมก็จำบ่ได้มันแม่นแม่นเก้าเก้าสี่หรือสี่เก้าสี่จำบ่ได้เนาะลืม
อ่านั่นแหละสี่เก้าครับผม
ต้องไป อืม ออกได้ออกอีกคือเก่า
อืม
มักอยู่เด้เซียน ส้นกับผมอยู่ เจ็ดเก้านี่
ส้นอยู่
เจ็ดเก้าแต่ผมบ่ได้เน้นซื่อเจ็ดเก้าสองเจ็ดเนี่ย
อ่า แม่นอยู่
มาจากเทียนไหมเนาะ
เออ
<laughs> ใส่ตึมอยู่บัดเนี่ยตำตึมอยู่บัดเนี่ย
<laughs> เออ
เก้าเจ็ดสองกับส้นเด้เซียนชุดสามตัวเก้าเจ็ดสอง
แม่นอยู่ แต่แต่ข้อยบ่ได้เน้นแต่ของของ
อืม
ของเอ่อแอดเน้นสองเจ็ดเก้าอยู่
อืมครับ หมอคือเก่าจังหวัดสามเก้าห้ามันยังส้นกันเฮาบ่เน้นมันยังมาเนาะ
เออ แม่นอยู่ครับ
<laughs> มันต้องมาได้มาจังได๋ก็มา กวดกวดเขาเอิกกับของไว้ก่อนเฮา
เออ
<laughs> มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับ
ครับผมแต่ว่าถูกใจที่จับว่าครับจับในตารางครับ
อืมเนาะ
จะวินอันส่วนมากก็จับเลขในตารางออกมาครับสี่ตัวนะจากหกตัวเด่นอยู่สี่ตัวนะที่จับออกมา
อืมครับ
ครับผม
สุดเต็มมันเข้าแทบทุกงวดเลยดิเซียน
ครับผม
เพียงแต่ว่า บางทีเฮาเอามาถึกเนาะบางทีเอามาถึกสองสามงวดติดต่อกันบางทีเอามาบ่ถึกมันไปอยู่ส่วนที่เฮาคัดออกเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเด้อเดี๋ยวจะได้กระส่วนทวนให้ทีหลัง
ครับผมครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ก็ครบถ้วนแล้วครับสำหรับแนวทางเซียนทวีนะครับงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมปีหกเจ็ดนะครับเช่นนี้ออกวันจันทร์นะครับออกวันจันทร์ ก็ใครชอบแนวทางของ เซียนทวีก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ จะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับของเซียนทวี เลขตารางสามแปดสี่ สองเจ็ดเก้านะครับจับคู่ให้หกคู่สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดเก้านะครับ หกคู่เน้นที่สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดเก้านะครับ สวยนะครับเนาะวันนี้เก้าเดือนดีครับเนาะเก้ากับเจ็ดเป็นเลขที่เดือนดีแล้วก็เลขชุดสามตัวก็สองสี่เจ็ดตัวเน้นเลยนะครับแล้วก็สี่เจ็ดเก้า สองสี่เก้านะครับสามชุดนี้เป็นตัวเด่นเลยขีดเส้นใต้ให้นะครับ แล้วก็อีกสามชุดก็คือสองเจ็ดเก้า สามเจ็ดสี่ แปดสองสามนะครับ แนวทางทวีเซียนทวีเลขตารางแม่นมากนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าสามหนึ่งเซียนทวีไม่ได้จัดให้นะครับเนาะ เพราะเป็นเลขที่ออกยาก เซียนก็เลยไม่ออกมาให้ เอฟ ซี แต่เซียนทวีก็ฝากไว้นะครับเนาะใครไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็จับคู่เองได้เลยนะครับ ที่แกจับให้หกคู่นี้นอกเหนือจากนี้ถ้าไม่ชอบก็ไขว้กันเองนะครับเนาะ ใครได้ตำราไหนมาก็มาไขว้กันเอาได้เด็ดๆดีๆมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะทำเองได้อะไรก็มาคัด มาจับคู่กันเองได้เลย ก็วันนี้ก็ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเฮงๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะครับเนาะ เกมมืองวดที่แล้วใครไม่ถูกบ่าวสารคามก็ไม่ถูกนะครับงวดนี้เอาคืนด้วยกันนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ